พวกเราน้อมคำสอนพระพุทธเจ้าน้อมลงสู่ภายในจิต นี่คือการเดินทางกลับบ้าน การกลับบ้านเนี่ยมันจะสวนกระแสกับโลกใบนี้ โลกใบนี้เขาเห่อออกไปเรียนรู้สิ่งต่างๆภายนอก มันมีการประกาศ อ้าวดวงจิตทั้งหลายเอ๋ยอ่าสมมตินะดวงจิตใสๆไม่มีรูปร่างหรอกบริสุทธิ์มาก ดวงจิตใสๆทั้งหลายเอ๋ย ใครที่สามารถสร้างรูปร่างขึ้นมาได้ เมื่อสร้างรูปร่างขึ้นมาได้แล้วนะ พวกท่านจงมาทางนี้ พวกท่านจงไปท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะสงสาร พวกท่านจงไปท่องเที่ยวอยู่ในสุคติทุกขติ ในดินแดนที่เรียกว่าโลกเถิด ท่านจะได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านจะได้พบปะกับผู้คน ท่านจะมีรูปร่างหน้าตา ท่านจะมีความสุขความทุกข์ ท่านจะมีความโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนแข่งแย่งแข่งขัน ท่านจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างดังที่ท่านปรารถนา ท่านอยากจะมาท่องเที่ยวในวัฏฏะสงสารไหม ดวงจิตทั้งหลาย พอพวกเราได้ยินแบบนั้นฉะนั้นโอ้จิตของพวกเราก็แปรสภาพกลายเป็นรูปร่างแห่งกายละเอียดแล้วก็ล่องลอยไปหาภาชนะร่างกายพอได้ภาชนะร่างกายก็แห่เข้าไปโอ้ฉันดีใจฉันได้เกิดแล้วฉลองวันเกิดกัน แล้วก็ใช้ชีวิตดิ้นรนแข่งแย่งแข่งขันเบียดเบียนทำร้ายกันและกันสาปแช่งโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทเป็นวิบากผูกมัดผูกพันกันสนุกสนานเฮฮาในวัฏฏะแห่งทุกขสัตว์นี้ สนุกสนานเฮฮาในวัฏฏะทุกข์แล้วก็ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจว่าทุกข์เหลือเกินบางคนถึงขั้นทำลายตัวเองเผาตัวเองเผาครอบครัวทำร้ายครอบครัวจากโลกใบนี้ด้วยรูปแบบมากมายเพราะทุกข์เหลือเกินพอเผาตัวเองทำลายตัวเองเข็นฆ่ากันและกันเรียบร้อยทีนี้ก็กลายเป็นดวงจิตไปเสวยทุกข์ในอารมณ์นั้นต่อในอบายภูมิพวกเราเป็นไงสะใจไหมอยากมาท่องเที่ยวกันไหมพวกเราชอบท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะทุกข์ใช่ไหมเขาก็ประกาศต่ออ้าวมาอีกนะใครจะมาท่องเที่ยวในวัฏฏะทุกข์นี้วัฏฏะที่มีแต่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงปรุงแต่งพวกเราจะได้ค้นพบแต่เรื่องราวที่ทำให้พวกเราได้เกิดความลื่นเลง เราจะได้รู้จักรสชาติของชีวิต ดวงจิตทั้งหลายเอ๋ย พวกท่านทั้งหลายจงสร้างรูปร่างแห่งกายละเอียดขึ้นมาจงอาศัยจิตตสังขารนะ ดวงจิตทั้งหลายเอ๋ย พวกท่านไม่ต้องไปเป็นธาตุบริสุทธิ์หรอกพวกท่านมาเป็นธาตุปรุงแต่งกันดีกว่ามามา เรามาสวมชุดแห่งธาตุปรุงแต่งกันดีกว่ามาสวมชุดกายละเอียด มาอาศัยมาสร้างจิตตสังขารขึ้นมา เมื่อใครสร้างจิตตสังขารสำเร็จปรุงแต่งเป็นรูปลักษณ์ขึ้นมาเรียบร้อยจงวิ่งไปหาภาชนะร่างกายต่อนะ เมื่อท่านได้ร่างกายแล้วทีนี้ท่านจะได้ลิ้มรสชาติแห่งชีวิต ท่านจะได้เจอทั้งความสุขความทุกข์เรื่องราวไม่ว่าจะเป็นอยู่บนบกในน้ำใต้ดินในอากาศในอวกาศ จะเป็นกายหยาบกายละเอียดหรือกายมนุษย์กายสัตว์ท่านจะได้ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะนี้ฟรี เชิญเชิญทุกท่านมาท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะสงสารเถิด จะได้ทุกข์กันให้เต็มที่ นี่คือวัฏฏะทุกข์ เป็นวัฏฏะที่ทำให้พวกเราได้มีรสชาติแห่งชีวิต อาจจะมีสุขบ้างทุกข์บ้าง นั่นแหละรสชาติของชีวิตอยากมาท่องเที่ยวกันไหมฟรี พวกเรา พอได้ยินข่าวประกาศแบบนี้พวกเราก็แห่กันมา มาสวมชุดการปรุงแต่งเล่นกับความคิดเล่นกับมโนภาพเล่นกับอารมณ์เล่นกับอาการรับรู้ แล้วก็ทีนี้ก็อาศัยชุดแห่งการปรุงแต่งนี้เรียกว่าอาศัยรูปธาตุเรียกว่าอาศัยนามธาตุ จิตจากเป็นธาตุต้นกำเนิดว่างเปล่าใสๆอยากมาท่องเที่ยวเรียนรู้รสชาติของชีวิต จึงได้สร้างนามธาตุ หลงยึดรูปธาตุเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะแห่งนามธาตุที่ตัวเองปรุงแต่งเป็นสุคติทุกขติเล่นอยู่กับอารมณ์เล่นอยู่กับความคิดเล่นอยู่กับมโนภาพ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้เบียดเบียนกลายเป็นวิบากกรรมผูกมัดกันจนทุกวันนี้สุดท้ายก็ทุกข์มากๆอ้อนวอนขอร้อง ใครก็ได้มาช่วยให้พ้นจากวัฏฏะสงสารไม่อยากเกิดแล้วไม่อยากมาเวียนว่ายในวัฏฏะทุกข์นี้อีกแล้วจากที่เป็นจิตเป็นธาตุบริสุทธิ์กลายเป็นสัตว์โลกขึ้นมาซะแล้ว เรามาท่องเที่ยวในวัฏฏะทุกข์กันมันจะได้ มีรสชาติของชีวิต มันจะได้ร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดน้ำตาพวกเรามันมากยิ่งกว่า น้ำในมหาสมุทร กระดูกของพวกเราที่ทับถมกัน ในแต่ละภพชาติมันมากมายยิ่งกว่าเขาพระสุเมรุ แต่เราก็ยังไม่เข็ด เราก็อยากจะเกิดในโลก พระพุทธเจ้าชี้ให้เห็นโทษภัยแห่งการปรุงแต่ง